คุณอาเกิดตรงกับวันอาสาฬหบูชา ซึ่งเป็นวันพระใหญ่นะคะ ก็คุณอามากับบุญนะคะ คุณอาอยู่กับบุญนะคะ นาก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในสากลโลกนะคะ ได้ประทานพรให้คุณอานะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขกายสุขใจนะคะ ช่วยกันพยุงและนำพาพรรคชาติไทยพัฒนาจนถึงจุดสูงสุดที่เรามุ่งหวังไว้ มีคุณอาอยู่กับพรรคเรา นาเชื่อว่าวันหนึ่งในไม่ไกลนี้เราจะต้องถึงจุดนั้นค่ะ ขอบพระคุณคุณอาที่เป็นเสาหลักให้เราสองพี่น้องและเดินทางตลอดมาค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
อาประภัตรค่ะ
นะโมวิมุตตานังนะโมวิโมทิยาอิมังโสปริตังปัตตังโลจรติเอกนาอเปตยันตาภุมาเอกราชาหริสวรรณโนปัตเวมาตุพุทธานันนมาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิโมทิยาอิมังโสโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิโยเหติสังโฆยติทางยาตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปุคลาเอ